Traveler Special วันนี้ค่ะ อุ้ยจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเที่ยวยังวัดรุมเต็ก วัดในศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในสิกขิม ศูนย์ธรรมจักรสำหรับศึกษาและก็ปฏิบัติธรรมของหลามะ และพุทธศาสนิกชน ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากตัวเมืองแกงต็อกประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ และก็ตามธรรมเนียมนะคะ เมื่อมาถึงยังวัดพุทธแบบทิเบต ก็ต้องหมุนกงมนไปพร้อมๆกับท่องคาถาธรณีหกพยางค์โอมมณีปัทเมหุม เรื่อยไปตามทางเดินที่ลาดชัน ขึ้นไปตามไหล่เขาเพื่อความเป็นมงคลค่ะ ซึ่งคาถาธรณีหกพยางค์นี้ก็มีความหมายค่ะว่า โอมดวงแก้วในดอกบัว คือบารมีทั้งหกประการของพระโพธิสัตว์ ซึ่งจะนำพาสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดเป็นเสมือนหัวใจแห่งศาสนาพุทธนิกายวัชรยาน หรือว่าตันตรานิกายค่ะ เมื่อข้ามธรณีประตูเข้ามายังตัววัดด้านใน ก็จะพบกับแท่งหินสลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง โดดเด่นอยู่กลางลานวัด ราวกับจะประกาศให้โลกได้รับรู้ค่ะว่า ณ ดินแดนแห่งนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความยึดมั่นและศรัทธา ในพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นแข็งแกร่ง เดิมวัดรุมเต็กแห่งนี้นั้น เคยเป็นวัดหลักของนิกายกักยู สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก โดยกามาปาวังชุกดอเจที่ เก้า สำหรับใช้เป็นสถานที่พำนักอาศัยของผู้สืบเชื้อสายกามาในสิกขิม เมื่อตัววัดถูกทำลายลง จึงถูกปล่อยทิ้งร้างไป จวบจนกระทั่งพระสังฆราชกามาปาที่ สิบหก ซึ่งเป็นชาวทิเบต ได้ลี้ภัยมายังสิกขิมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากกองทัพจีนบุกไปยึดทิเบตพระองค์จึงตัดสินใจสร้างวัดรุมเต็กขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เพื่อใช้เป็นที่พำนักในการลี้ภัยจากกองทัพจีน โดยได้รับความช่วยเหลือจากราชวงศ์สิกขิมและรัฐบาลของอินเดีย และที่พระองค์เลือกบริเวณนี้ก็เพราะมีภูมิประเทศที่ดี มีภูเขาอยู่ด้านหลัง มีเทือกเขาหิมะอยู่ด้านหน้า และก็มีแม่น้ำอยู่ด้านล่างค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดถึง สี่ ปี ถือเป็นวัดขนาดใหญ่ที่สุด ที่ก่อสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของทิเบต และก็มีการขนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระธาตุของพระพุทธเจ้า จากวัดเชอภูในทิเบต มาประดิษฐานไว้ที่นี่อีกด้วยล่ะค่ะ หลังจากนั้นไม่นานในวันปีใหม่ของทิเบต พระสังฆราชกามาป่าที่ สิบหก ก็ได้สถาปนาวัดแห่งนี้ขึ้นเป็นศูนย์ธรรมจักรเพื่อฝึกฝนและปฏิบัติตนของชาวพุทธ รวมทั้งเผยแพร่ศาสนาและคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ด้านหลังวิหารหลักของวัดรุมเต็กจึงถูกสร้างให้เป็นอาคารที่พักและห้องเรียนของเหล่าลามะ เพื่อศึกษาเรียนรู้ สืบสานเผยแผ่ ธำรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนด้านหน้าของทางเข้าวิหารหลักก็จะมีภาพจิตรกรรมที่เต็มไปด้วยสีสันอันสดสวย ฉูดฉาดสะดุดตาตามแบบศิลปะทิเบต เป็นรูปของเทพทั้งสี่ทิศที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาวัดรุมเต็กและค้ำจุนพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนาน ที่เห็นพระลามะนะคะกำลังตั้งอกตั้งใจทำอยู่นี้ก็คือตาชิตาเกะค่ะ ซึ่งตาชิก็แปลว่าโชคดี ส่วนตาเกะนั้นก็แปลว่าแปดนะคะ รวมกันเป็นมงคลแปดประการนั่นเองค่ะ ซึ่งลามะบอกกับปุ้ยนะคะว่าจะใช้เวลาในการทำทั้งสิ้น ยี่สิบ วันจึงจะแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็เตรียมไว้สำหรับที่จะใช้ประกอบในเทศกาลของวัดรุมเต็กในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ละค่ะ จากที่ปุ้ยได้เข้าไปพูดคุยสอบถามกับลามะหนุ่มกลุ่มนี้ก็ได้ความเพิ่มเติมมาอีกค่ะว่า มงคลแปดประการ หรือตาชิตาเกนั้น ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลทั้งแปดประการของชีวิต ตามความเชื่อและความศรัทธาในพุทธศาสนา ซึ่งมักจะปรากฏเป็นรูปเคารพอยู่ตามโบราณสถาน ตลอดจนบ้านเรือนของชาวพุทธแบบทิเบต สิ่งแรกคือกลศะหรือแจกการสมบัติ หมายถึงพระธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา อันนับเป็นอริยทรัพย์สำหรับชาวพุทธทั้งปวง สองคือปมอนันตะ หรือลายประแจจีน ลักษณะเป็นเส้นตอกเอามาขัดกัน เป็นสัญลักษณ์แทนความรักอันบริสุทธิ์ ไม่มีที่สิ้นสุด สามทวัชชะ หรือธงชัย เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะของพุทธศาสนาต่อความชั่วร้าย และผีสางทั้งปวง สี่ธรรมจักร หรือกงล้อธรรม หมายถึงหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา และเป็นคำสอนที่ไม่หยุดนิ่ง ปรับตัวได้ทันยุคทันสมัย ห้า ฉัตรทองคำ ซึ่งเปรียบพระพุทธศาสนาเป็นเสมือนฉัตรทองที่ปิดกั้นพยันตราย แก่ผู้ที่นับถือและปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน หก มัสยา หรือปลาทอง ปลาเป็นสัตว์ที่ลืมตาอยู่เสมอ ทั้งๆที่อยู่ในน้ำ ตาหนึ่งคือสติ อีกตาหนึ่งคือสัมปชัญญะ เป็นการระมัดระวังมิให้เกิดความชั่วร้าย เจ็ด สังขาว เป็นเสมือนการประกาศพระศาสนา แปด ปัทมะ หรือดอกบัว ถือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ใสสะอาด ทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ เนื่องจากสิกขิมนั้นเป็นดินแดนที่มีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงกล้วยไม้กว่า หกร้อย ชนิด หมุนเวียนกันอวดโฉม ชูช่อตลอดทั้งปี ฉะนั้นเพื่อความสะดวกในการชมความสวยงามสดชื่นของดอกไม้นานาพันธุ์ของบรรดานักท่องเที่ยว ทางเมืองแก่งต๊อกจึงได้จัดทำนิทรรศการถาวร Flower Exhibition Center แห่งนี้ขึ้นมาค่ะ โดยรวบรวมเอาไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด ตามฤดูกาลของสิกขิมทั้งหมดมาไว้ให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิด เรียกว่ามาที่เดียวเหมือนได้เที่ยวรอบสิกขิมกันเลยล่ะค่ะ และหากมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมก็จะได้พบกับราชินีดอกไม้แห่งสิกขิมอย่างกุหลาบพันปีหรือโรโดเดนดรอนซึ่งก็มีหลากหลายสีสันถึง ยี่สิบสี่ สายพันธุ์ค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่จะพบเห็นกันได้ง่ายๆก็มักจะเป็นดอกสีแดงสีขาวและก็สีชมพูค่ะแต่ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะชมกันแบบจุใจและลานตาเต็มเทือกเขาแล้วล่ะก็ต้องไปที่เมืองยุมถังดินแดนที่ได้รับสมญานามค่ะว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียซึ่งอยู่เลยแก่งต๊อกไปทางตอนเหนือของสิกขิมตะวันตกค่ะ โดยที่ Flower Exhibition Center แห่งนี้นั้นก็จะเปิดให้บริการระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนและก็เดือนกันยายนจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะซึ่งก็ได้รับความนิยมจากทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและก็ชาวสิกขิมมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปีค่ะ อีกทั้งยังมีการจัดประกวดความสวยงามของเหล่าพันไม้ขึ้นทุกปีโดยมีผู้ว่าการรัฐสิกขิมเป็นประธานด้วยล่ะค่ะและด้วยบรรยากาศที่แสนโรแมนติกท่ามกลางดอกไม้สีสันสดสวยแบบนี้จึงเป็นสถานที่ยอดนิยมของเหล่าคู่รักควงคู่มาสวีทกันที่นี่อยู่เป็นประจำอีกด้วยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะผู้ก็เดินทางต่อมายังชานเมืองแกงต็อกเพื่อเยี่ยมชมสวนสาธารณะบันจักรี for Energy Park รังกาหรือสวนพลังงานธรรมชาติที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาเขียวชอุ่มบนพื้นที่กว่า สอง เอเคอร์ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และภูเขาอันอุดมสมบูรณ์บนความสูงกว่า สองพันหนึ่งร้อย เมตรค่ะซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในสิบจุดชมวิวยอดนิยมของเมืองแก่งต๊อกโดยเฉพาะคนท้องถิ่นที่นี่ก็มักจะนิยมพาครอบครัวมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันเป็นประจำค่ะ ที่นี่ก็มีการตกแต่งภูมิทัศน์ให้สอดคล้องกับภูมิประเทศลัดเลาะลดหลั่นกันไปตลอดแนวน้ำตกและทิวป่าทำให้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยี่ยมเยือนได้ชื่นชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิดและก็สัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่นของสายน้ำตกรวมถึงแมกไม้นานาพันธุ์สลับกับประติมากรรมรูปแกะสลักของชาติพันธุ์ต่างๆที่เคยอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ และเนื่องจากที่นี่มีปริมาณฝนตกชุกถึง แปด เดือนต่อปี ทำให้มีน้ำมากและก็ไหลแรงตลอดทั้งปี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ จึงเป็นที่มาของชื่อบันจักรีฟอร์สเอเนจีพาร์ครังกานั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์อีกด้วยเรียกว่าเป็นสวนแห่งพลังงานธรรมชาติที่น่าชื่นชม และก็นำไปเป็นแบบอย่างจริงๆค่ะ จากนั้นนะคะผู้ก็มุ่งหน้าต่อไปยังเป้าหมายต่อไป คือวัดลินดุม แต่ระหว่างทางก็ต้องผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดอีกเช่นเคยค่ะ แถมยังมีหมอกลงจัดเป็นระยะระยะอีกด้วย ทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวัง และก็เวลาในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ พอมาได้สักครึ่งทาง ปุ้ยจึงแวะพักทั้งคนทั้งรถ ที่จุดชมวิวเล็กๆระหว่างทาง ซึ่งนอกจากวิวสวยๆ ของป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์สุดลูกหูลูกตา ให้ได้พักสายตากันแล้วนะคะ ก็ยังมีบรรดาแม่ค้าชาวท้องถิ่น นำผักผลไม้ที่ปลูกกันเองตามไหล่เขาแถวๆบ้าน ขึ้นมาวางขายริมทางอีกด้วย ปุ้ยก็เลยเข้าไปเลือกชม และก็อุดหนุนมาซะหลายกำทีเดียวค่ะ
ตลอดสองข้างทางนะคะในถนนที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขาของสิกขิมนั้น ก็จะพบเห็นค่ะบรรดาชาวบ้านนะคะนำผักที่เก็บจากในสวนหรือว่าเก็บจากในป่ามาวางขายอยู่ริมถนนแบบนี้แหละค่ะจะว่าไปแล้วนะคะ ผักของเขานั้นก็หน้าตาคล้ายๆผักบ้านเราเหมือนกันนะคะ อย่างนี้พูดว่าก็คล้ายๆกับผักกูดนะคะ อย่างนี้ก็มะเขือยาวนี่ก็เหมือนกระเจี๊ยบนะคะ นี่ก็เหมือนมะระขี้นก เรียกว่าแถวนี้นั้นอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่าป่าเขา โอ้โห ได้มาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าชื่นตาชื่นใจดีเหมือนกันค่ะ
วิ่งรถไปได้อีกพักใหญ่ๆ พอหนุ่มเล็บชา คนขับรถนำเที่ยวให้กับปุ้ย ก็ขอแวะไปร่วมงานวัดประจำปีของหมู่บ้านที่อยู่ข้างทางซะอย่างนั้นค่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แวะลงไปเที่ยวงานวัดแบบเล็บชากันสักหน่อย ก็น่าสนใจดีไม่น้อยค่ะ แต่กว่าจะไปถึงวัดที่จัดงาน ปุ้ยก็ต้องค่อยๆเดินลงไปตามขั้นบันได ทางเดินเล็กๆ อันแสนจะลื่นและก็ลาดชัน ลัดเลาะไปตามไหล่เขา ลงไปในหุบเหว พร้อมๆกับศรัทธามหาชนชาวพุทธ ทั้งเด็กเล็กเด็กหนุ่มสาว ไปจนถึงรุ่นคุณย่าคุณยาย ที่แต่งตัวกันอย่างสวยงาม พร้อมสัมภาระข้าวของสำหรับประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ต่างก็ค่อยๆเดินกันไป ประคับประคองกันไป พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันไป ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเปี่ยมสุข เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ปุ้ยก็พลอยหายเหนื่อยไปด้วยค่ะ พอมาถึงตัววัดด้านล่างก็เห็นพุทธศาสนิกชนเนืองแน่นมากๆค่ะแม้จะเป็นเพียงวัดเล็กๆแถมอยู่กลางหุบเขาลึกแบบนี้ก็ยังมีผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานพิธีกันเยอะขนาดนี้ต้องนับถือศรัทธาของศาสนิกชนที่นี่เขาจริงๆค่ะ นอกจากผู้ร่วมงานจะได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมุนกองมนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันแล้วนะคะสิ่งที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการได้เข้าไปนมัสการและก็รับการอวยพรจากรินโปเชที่พวกเขาเคารพนับถือนั่นเองค่ะ ซึ่งรินโปเชนั้นนะคะก็คือผู้ที่เชื่อกันค่ะว่าเป็นลามาผู้ใหญ่กลับชาติมาเกิดซึ่งก็ต้องผ่านการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตชาติมากมายจึงจะเป็นที่ยอมรับและก็ยกย่องอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ ระหว่างขากลับขึ้นเขาปุ้ยก็สังเกตเห็นชาวบ้านต่างก็แนบศีรษะลงไปกับสถูปเจดีย์บ้างก้อนหินบ้างหน้าผาบ้างไปตลอดทางค่ะก็ให้เกิดความสงสัยจึงถามจากไกด์หนุ่มชาวเลปชาตัวการพาลงเขามาในครั้งนี้ก็ได้ความมาค่ะว่าเป็นการแสดงความเคารพและก็สำนึกในบุญคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติที่ให้ชีวิตให้ความศรัทธากับพวกเขาช่างเป็นภาพที่สวยงามและก็น่าประทับใจจริงๆค่ะ ในที่สุดนะคะผู้ก็เดินทางมาถึงอย่างวัดลินดุมหรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันคือวัดรังกาค่ะซึ่งก็ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้และขุนเขาอันเงียบสงบโอบล้อมด้วยม่านหมอกสีขาวละมุนให้ความรู้สึกเย็นกายเย็นใจจริงๆค่ะ วัดลินดุมหรือวัดรังกานั้นนะคะก็โดดเด่นด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมที่งดงามแปลกตาตามแบบทิเบตโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมสีสดสวยที่ปรากฏอยู่ตามหน้าต่างประตูผนังกำแพงโดยรอบตัววัดค่ะได้ชื่นชมและก็ถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกอย่างภาพของมันดาราหรือจักรวาล และซังโตเปรีหรือสวรรค์ รวมไปถึงภาพของกูรูรินโปเชและเทพเคารพต่างๆ วัดลินดุมแห่งนี้ยังถือเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนานิกายกักยูอยู่ภายใต้การดูแลของท่านชูมังกาวังรินโปเชองค์ที่สิบสอง ปัจจุบันก็มีลามะศึกษาและก็อาศัยอยู่ที่นี่ถึงกว่าสามร้อยรูปทีเดียวค่ะ เท่าที่เห็นก็จะเป็นลามะน้อยเสียส่วนใหญ่วัยกำลังซนเลยทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละรูปก็จะมีลามะพี่เลี้ยงคอยดูแลอบรมสั่งสอนทั้งในเรื่องของวิถีปฏิบัติการกินอยู่การร่ำเรียนศึกษาธรรมะอย่างใกล้ชิดแต่ยังไงก็ตามค่ะเด็กก็คือเด็กวันยังค่ำก็มีแอบซุกซนวิ่งเล่นไปมาวุ่นวายกันบ้างตามประสาค่ะ และปุ้ยก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมชมถึงภายในห้องพักของเหล่าลามะน้อยด้วยละค่ะซึ่งก็เป็นห้องเล็กๆที่มีลามะอยู่ร่วมกันห้องละสองรูปมีหิ้งบูชาอยู่กลางห้องช่วงเวลาว่างๆลามะน้อยก็จะเข้ามาพักผ่อนอ่านหนังสือคัมภีร์ต่างๆดูไปดูมาก็คล้ายๆกับโรงเรียนประจำของเด็กๆนั่นแหละค่ะ และที่เห็นลามาน้อยต่างมาเข้าแถวเป็นระเบียบบ้างไม่เป็นระเบียบบ้างกันแน่นขนาดแบบนี้ก็คือการมาอัปเดตสมุดบัญชีเงินฝากของตัวเองค่ะ ลามะแต่ละรูปก็จะถือสมุดบัญชีกันมาคนละเล่มภายในก็จะเป็นรายการฝากถอนที่มาจากเงินฝากของพ่อแม่ลามะและการเฉลี่ยเงินบริจาคหรือว่าเงินทำบุญของวัดให้กับเหล่าลามะน้อยเพื่อเบิกถอนไปใช้กันได้ตามสมควรค่ะ ห้องเล็กๆแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนธนาคารลามะยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลามะแบบทิเบตนั้นนะคะก็ต้องทำงานทุกสิ่งด้วยตัวเองทั้งขับรถไปจ่ายกับข้าวปรุงอาหารล้างจานซักเสื้อผ้าไปจนถึงซ่อมแซมวัดวาอารามที่ผุพังโดยเงินสนับสนุนจากรัฐและก็เงินบริจาคของชาวบ้านรวมถึงพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญอีกทั้งยังสามารถถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงได้ไม่ผิดหลักธรรมวินัยแต่อย่างใดเนื่องจากพุทธนิกายตันตระนั้นมุ่งเน้นที่จะนำพาผู้คนเข้าหาและก็บรรลุธรรมให้มากที่สุดโดยแสดงให้เห็นค่ะว่าพระหรือลามะก็คือปุถุชนคนธรรมดาถ้าลามะสามารถบรรลุธรรมและเผยแผ่ศาสนาได้คนธรรมดาอย่างเราๆก็ทำได้เช่นกันค่ะ และการที่วัดลินดุมหรือวัดรังกาตั้งอยู่บนเนินเขาสูงท่ามกลางป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ทำให้ทัศนียภาพโดยรอบนั้นสวยงามน่าชมจริงๆปุยจึงออกไปเดินเล่นรับลมหนาวสูดอากาศบริสุทธิ์สัมผัสสายหมอกให้ชื่นฉ่ำใจกันสักหน่อยค่ะ ก่อนจะจบทริปสุดท้ายของ Traveler Special ครั้งนี้กันด้วยภาพความสวยงามของอาทิตย์อัสดงที่แสงทองของวันค่อยๆลาลับจากฟากฟ้าไปทีละน้อยทีละน้อย ปล่อยให้ความมืดค่อยๆคลืบคลานเข้ามาแทนที่อย่างช้าๆ ให้กายใจได้ปล่อยวางและผ่อนคลายไปตามกาละและเวลาที่ผันผ่านเป็นการอำลาสิกขิมดินแดนแห่งสายฟ้าและขุนเขาที่จะประทับอยู่ในใจของปุ้ยมิลืมเลือน นมัสเตสิกขิม ลากรดินแดนสุดขอบฟ้าดวงใจแห่งหิมาลัย ปุยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนแสนใจดีของเราสำหรับทริปอันแสนสุขกายอิ่มใจอย่างพี่เอกสุภวิทนาพรจากบริษัทนำเที่ยวพรีมาคอนเน็กชั่นที่มีประสบการณ์นำเที่ยวคุณภาพตลอด สามสิบ ปีค่ะ